ผ่างผ่างโชว์
อุ้ยเข้าปาก
วันนี้นี่เรามีนางเอกหน้าใหม่มา
ครับ อืม
เป็นผางรับเชิญของเรา
เป็น แม่ เลยเหรอ
เป็นแพะ
เชิญทำอะไรดีกว่านะคะ คุณน้ำฝนโกมลฐิติค่ะ
ครับผม
ท่อนนานเหมือนกันนะ
อ่าเดี๋ยว
สนุกเลยค่ะ
ผมไม่สนุกด้วยละครับ เมื่อกี้เนี่ยตอนก่อนเข้ารายการบอกว่าจะมาโชว์หมอลำไม่ใช่เหรอครับ
เออฮะแล้วก็รอ
อ่า
อ้าวแล้วผิดตรงไหนคะก็โชว์หมอลำ
ก็โชว์หมอลำแล้วยังไงฮะ
ผิดดิแล้วทำไมไม่ร้องอ่ะ
ก็ก็โชว์หมอลำนะคะร้องทำไมอะผิดนะร้องไม่ได้
คืออ๋อไม่โชว์
บอกเขากันดีกว่าว่าเขามารายการเราต้องทำอะไรบ้างครับ
อ่า
อืม
ยังไงล่ะเออ
เออ เออ
อ่ะยังไงดีคะ
เออ
ก็มารายการผ่างผ่างโชว์นี่ก็จะต้องเอ่อเล่นละครเขาเรียกว่าละครผ่างผ่าง
เออ เออ
เออ
นะครับเป็นละครพื้นบ้าน
เอ
เออ
เริ่มเริ่มรำคาญกันจากคนนี้แล้ว
อ เป็นอะไร
เป็นละครพื้นบ้านแบบไทยๆ
เออ
เรามา เข้ากับวันสงกรานต์เป็นอย่างดี
โอ้ดีดีดี
ดีค่ะดี
นะฮะเราจะเล่นกันเรื่องไททานิก
อืม อ๋อ
เดี๋ยวนะฮะคุณนะคุณ
ยังไง
มันไทยตรงไหน
อ่ะขึ้นต้นด้วยไทยและไททานิกกรุณาหากันสักนิดหนึ่ง ไททานิกนี่มีตัวละครเป็นมีกี่ตัวครับตัวสำคัญสำคัญ
อ่า
เยอะ
นะครับได้แก่โรส
อ่ามีกี่ตัว
อ่า
นะนี่นางเอกอันนี้ดังมากนะครับ
อืม
อะไรอะไร
คืออะไรออก
ใครต่อไปใครต่อ
แจ็คนะครับ
เออผมละ
แน่แน่ มันจะเหลือดีๆไว้ให้บ้างได้ไหมเนี่ย
แล้วมีใครกันอ่ะ
คู่มั่นของโรส
อ่
เออเออ
อ่า
า
อะไร
อ่า
ไม่ได้หรอก
แล้วหนูอ่ะ
ดีใจดีใจไปแล้ว
อ้าวเดี๋ยวนะไม่แน่เรื่องแผ่นป้ายไม่เกี่ยว
เออ เอาเหลือใครอีก
ไม่เกี่ยว
เหลือสองตัวสองตัวแม่ของโรส
อ่
อ่
เออ
าอ่า
า
และสุดท้ายเลยอันนี้รับรองว่าใครๆก็อยากเป็น
อ่า อ่า
ใคร
คนใช้อีกแล้ว
เอ้ย เลย
จำลูกตัวเองไม่ได้
โรส ลูกเป็นอะไรจ๊ะ ทำท่าไม่สบาย นอนแผ่อย่างเงี้ยอยากเข้าห้องน้ำใช่ไหมลูก
ไม่ได้เป็นไรหรอกค่ะ แค่เบื่อชีวิตตัวเองเท่านั้นเอง ไม่อยากคิดอะไรไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะหนูน่ะเป็นคนโชคดีมากนะจ๊ะ หนูน่ะเกิดเป็นโรสแล้วหนูก็มีคู่มั่นคือไมเคิล แล้วนี่ เรากำลังจะไปนิวยอร์ก พอไปถึงที่นั่นแม่ก็จะจัดงานแต่งงานให้หนูกับไมเคิลเอาให้หรูรสยิ่งกว่างานกวางกับน็อตอีกลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณแม่ กวางกับน็อตนี่เขาเป็นใครเหรอคะหนูไม่รู้จัก
คนไทยลูกคนไทยรักกันแล้วแต่งงานกันไปแล้วเดี๋ยวแม่จะจัดให้หรูกว่านั้นอืมนะจ๊ะ
แต่ว่า หนูไม่ได้รักเขานี่คะ
โธ่
ที่หนูรับมั่นเขาเนี่ย ก็เพราะว่าแม่บังคับหนู แม่อยากเล่นแชร์
เอ๊ะ
แล้วแม่ก็เลยบังคับหนูให้มั่นกับเขา ในที่สุดเป็นยังไงคะแม่แม่เปียได้ไหมคะ เปียก็ไม่ได้
ฮะ คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงเล่นแชร์ คุณผู้หญิงเล่นแชร์ คุณผู้หญิงเล่นแชร์
เบาๆ
แถมใส่ดอกน้อยเปียไม่ได้ด่าเขาอีก
หยุด
คนใจไม่ถึง ไอ้คน
ไมเคิลไมเคิลแหมมาเงียบๆแม่ตกใจหมดเลย
ใช่ผมไมเคิล
ฮะ ไมเคิล แกใช่ไหม ที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฉัน
เดี๋ยว เล่นเรื่องอะไรกัน
ตะวันตัดบุรพา
บัดซบ คนละเรื่องนี่เรื่องไททานิคนู่นรถไปเล่นนู่นไปไป
คุณแม่ โรส ฉันตามหาพวกแกมานานแล้ว
เอาเฮ้ย ไททานิค
ไททานิค
ดูหัวเรือ
คุณแม่ครับ
เหนื่อย
โรส ผมเดินตามหามานานแล้วนะ เรือนี่มันกว้างใหญ่จริงๆ
นางซอนย่า
ค่ะ
ไปกับฉัน
ค่ะ
นางซอนย่า
มาเน่
เออ
เอาละ ทีนี้เราก็อยู่กันสองคนละ จะทำอะไรกันดีอะ <laughs> โรส แต่ถึงยังไงก็เถอะ เธอต้องเป็นของฉันอยู่วันยังค่ำ
นี่นี่คุณจะทำอะไรฉันน่ะ
ทำไมเล่า
อย่านะ อย่านะ อย่า
เล่นให้มันเป็นนางเอกหน่อยสิโอ้อย่านะอย่านะแล้วก็โอ้อย่าอะไรอย่างเงี้ยตบตบ
อย่า อย่า
นะ เออโรส แต่ถึงยังไงก็ตามแต่ เธอก็ต้องอยู่กับฉันไปตลอดชีวิตอยู่ดีจริงไหมโรสหื
ไม่ อย่านะ ฉันฉันเหยียบข้างนี้
เส้นมันถึงกัน
ทำไมนะ เกิดมาเนี่ยจะต้องเจอผู้ชายแบบนี้ด้วย ชีวิตเรามันทำไมมันต้องตกต่ำขนาดนี้ เอาล่ะ จะฆ่าตัวตายดีกว่า จะมีใครช่วยไหมเนี่ย เออจะจะจะโดดแล้วนะ ฉันจะฆ่าตัวตายแล้วนะ
สวัสดีครับผมชื่อก๊อฟ วันวันนี้ได้เล่นเป็นพระเอกครับ เฮ้ยหยุดก่อน ถ้าเกิดยังไงขอฝากพ่อแม่พี่น้องลองพิจารณาสักครั้งนะครับ เอาละครับผมต้องขอตัวก่อนเรื่องนี้มี love scene อดใจอ้ออดใจไม่ไหวจริงๆไปก่อนนะครับยา โอ้โอ้
รอดตายแล้วค่ะ เออคุณคะ หยุดเก๊กก่อนนะคะ รอดตายแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยชีวิตฉัน
ไม่ต้องขอบคุณแล้วครับเพราะว่าผมเป็นพระเอก ยังไงก็ต้องช่วยนางเอกอยู่เสมอ ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ผมชื่อว่าแจ็ค ในหนังจริงๆเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าแจ็คดอสัน
ฉันชื่อโรสค่ะ
โอ้แม่เจ้า
โรสมณีค่ะ
โอ้
เออ ดูจากการแต่งตัวของคุณแล้วเนี่ย คุณคงจะเป็นพวกชั้นต่ำใช่ไหมคะ
เออ <coughs> แต่มุกนี้ชอบจริงๆครับ เออแหมแต่ผมรู้สึกน้อยใจเหลือเกินที่คุณบอกว่าผมชั้นต่ำ
คุณอย่าคิดมากสิคะ
อย่าดึง
คุณกลับมาเถอะค่ะ คุณคะ แต่คุณก็ดูเท่มากเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ไหนคะ
ผมขอแนะนำตัวเลยแล้วกันนะครับ ผมคือ แจ็คบางระจัน
ไม่อยากจะเชื่อเลยคุณแจ็คบางละมุง ใช่ไหมคะ
เล่นสักขาสั่นไปหมด เพื่อแผ่นดินกูจะสู้หลังชนฝา เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้า เพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนเลือดเลือดเลือด จนเลือดหยาดสุดท้าย เอาถ้าพร้อมแล้วเอาดาบมา
ใจเย็นๆค่ะคุณแจ็คคุณแจ็คใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆคุณอย่าเพิ่งถึงขั้นนั้นเลยนะคะความจริงอ่ะฉันก็เป็นคนรักความเป็นไทยเหมือนกันค่ะ เออ คุณคุณเคยเห็นไหมคะ พี่ถั่วและนะคะที่เขาชอบถือธงชาตินะคะวิ่งรอบสนามเขาเท่มากเลยค่ะชอบจริงๆค่ะ
อ๋อ ครับ
<laughs> ชอบไหมคะ
แหม คุณนี่เออเอาละแต่ไม่เป็นไรหรอกครับในเมื่อคุณบอกคุณรักความเป็นไทยขนาดนี้เนี่ย คุณต้องพิสูจน์ให้ผมเห็นด้วยการพัง
คือ เต้นไปแล้วนะคะแต่ยังไม่ทราบเลยต้องทำอะไรบ้างคะ
งงสิครับ
งงค่ะ
มานี่เลยครับมา
เห็นเต้นก็เต้นด้วยค่ะ
มานี่เลยครับมานี่เลยครับ คืออย่างนี้ครับคุณจะต้องพิสูจน์นะครับว่าคุณเป็นคนรักชาติด้วยการเลือกสามแผ่นป้ายนี้นะครับคุณจะต้องร้องเพลงปลุกใจไทยครับผม มาเลยครับ อ่ะพร้อมหรือยัง
คุณห้ามทำอะไรที่มันเกินความสามารถนะคะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ อย่า
ต้นตระกูลไทยใจช่างเหี้ยมหาญ
รักษาดินแดนไทยไว้ให้ลูกหลาน
สู้จนสูญเสียแม้ชีวิตของท่าน
ไม่เอาอะท่าน่าเกลียดจังเลยค่ะ
ไม่เห็นน่าเกลียดเลย
อ่า
อ่ะ
เพื่อ เพื่อถนอมบ้าน เมืองไว้ให้เรา นะ
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
ไม่เอาอะ กอบมาก
เอา เอาหน้าสักวันหนึ่ง อยู่
จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง
ได้หมดเลยเหรอ
ใช่หมด โอ้ยร้องแต่เด็กๆแหม
เออ แม่คุยอะ
ร้องได้หมด
ได้ได้ได้อ่ะมาเข้าเรื่องของเราต่อดีกว่าโรจ้าแจ็คว่า เรามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่านะ
บ้า
พูดอีกสิจ้า
บ้าพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พูดอีกสิจ้า
แก่น
พูดอีกสิจ้า
เสียว
โอ้ยพูดอีก
เปรี้ยว
พูดอีกสิจ้า
ไรอย่างอาย
พูดอีก
ไม่มีสมอง
พูดอีกเถอะ
โง่
เออ
พ่อแม่ไม่สั่ง
อ่ะเด็ด
พ่อแม่ไม่สั่งสอน
ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง คือรู้แล้วคือรู้แล้วคือไม่ต้องย้ำแหมน้ำเสียงนิ่มมากจ้ะแต่คำพูดน่ากลัวเหลือเกิน
พูดจริงๆ
อ่ะพอเถอะ คือแจ็คหมายความว่า music
กินมะม่วงเปรี้ยวเหรอคะ
บิวบิว
อ๋อบิว
เชิญสิจ๊ะ
ทำอะไรคะ
เชิญที่หัวเรือพาย
มันดูน่ากลัวนะคะมันตกไปตายเลยนะคะน่ะ
ไม่ตายหรอกจ้ะพี่จะคอยพยุงประคองตะกุบตะกุบเอาไว้
อ๋อ ลงไปเลยเหรอคะ
ค่อยๆค่อยๆสิจ๊ะค่อยๆโอ้ยเกาะเอาไว้ เสร็จแล้ว โรสมองตรงไปข้างหน้า เห็นไหมจ๊ะเห็นคนขายก๋วยเตี๋ยวเรือไหมโบกมือให้เขา
เย้ขอหนึ่งชาม
<laughs> เดี๋ยว
เล็กใหญ่ไม่ตก
เดี๋ยวแวะ เดี๋ยวแวะมานะ จ้ะเอาละเขาไปแล้ว
ค่ะ
ถึงเวลาของเราโรส
โอ้ยปลาหมึกย่าง
<laughs> นี่ <laughs> โทษจ้ะมางานวัดเหรอ โรสจ้ะ เอาละโรสค่อยๆยื่นแขนซ้ายออกไป
ทานแล้วนะคะเมื่อเช้าทานแล้ว
เปล่าแจ็คจะบอกว่าหอมมากค่ะ เสร็จแล้วโรสค่อยๆยื่นแขนขวาออกไป โอ้ โอ้แม่เจ้า สุดยอดจริงๆจ้ะ มองตรงไป ทายซิว่าแจ็คจะทำอะไรต่อ
ไม่รู้ค่ะทำอะไรคะ
งั้นโรสหลับตาไว้นะจ๊ะเดี๋ยวแจ็คจะกลับมาโอบตรงเอว
เร็วๆสิคะ รอนานแล้วนะ อะไรคะ ทำไมแจ็คทำแบบนี้ล่ะ
จะได้ไม่เสียเวลาไงจ๊ะเวลาที่เราสวีทกันเผื่อว่าลมมันพัดผ้าจะได้แห้ง
ตายแล้ว
ตายตายฮะจะมีระเบิดบนเรือเหรอ
ฮะ
ระเบิดเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเอาหูมา
ไม่ได้ยินไม่รู้เรื่องพูดดังๆก็ไม่ได้ยินบอกให้พูดดังๆ
ฝังสิ คุณหนูรอดมีชู้
เออไปงี้แหละมันจะรู้เรื่องกันเมื่อกี้ตัวนั้นมันแบบว่า
เท่านั้นน่ะ เออ เฮ้ย
แกว่าอะไรนะใครมีชู้ไม่ได้ยิน
สัญญา
พูดมาพูดมาอีกทีนึงใคร
แกไปเอาเรื่องนี้มาจากไหน แกไปเอามาจากไหนสัญญา
แกพูดว่าใคร พูดออกมา
แกไปเอาเรื่องนี้มาจากไหนสัญญา
โอ๊ ย คือว่าคุณหนู คุณ คุณหนูรอดมีชู้ค่ะ
มันเป็นใคร บ้านอยู่ที่ไหน ชื่ออะไร ชื่อเล่นชื่ออะไรฮะ ว่าไงบ้านอยู่ที่ไหนชื่อเล่นมันชื่ออะไรแกทำอะไรเนี่ยไม่ต้องมาไหว้ฉัน
ไม่ได้ว่ายคุณผู้ชายค่ะฉันว่ายน้ำ
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
มาพูดให้รู้เรื่อง
มาพูดเออมา
แล้วมันจะเข้าได้ไหมนะ
ว่ายังไงล่ะฮะมันเป็นใครบ้านอยู่ที่ไหน
ถามอย่างเงี้ยทำไมไม่เอาเบอร์โทรศัพท์ด้วยล่ะคะ เบอร์โทรศัพท์ของ เอ ไอ เอส อ่ะ รุ่นที่ตามหาแม่ ฉันได้รับแจ้งข่าวจากสถานีตำรวจ ว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งตามหาแม่ และได้หลงทาง เธอไม่รู้อะไรเลยนอกจาก ชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของแม่เธอ ฉันก็บอกอะไรได้ไม่ได้มากมายนักเพราะว่ามันเป็นความลับของลูกค้า ฉันบอกไม่ได้หรอกว่าแม่เธอน่ะ เล่นไพ่อยู่ในบ้านฉันหน้าปากซอยด้วย
เอา
โอ้
ไม่จริง
คุณคุณหนูรถมีชู้ค่ะ
บ้าคนละเรื่องละราวกันแม่แม่ไมเคิลเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
คุณแม่ครับใจเย็นนะครับผมว่าเราต้องช่วยเด็กหญิงคนนั้นหาแม่ที่แท้จริงให้เธอนะครับ
แม่หมายถึงว่า ลูกแม่น่ะมันไม่รักดีไปซะละ
ใช่คุณหนูรถมีชู้
มันไปมีชู้
รู้แล้ว
แปลว่ามันมีมนทินเอามาใส่ตะกร้าล้างน้ำคงจะไม่หายคาว ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วไมเคิล แม่ละกัน เอาแม่ไปแทน
โอ้โห คุณแม่ครับคุณแม่คงจะเดินตากแดดนานไปหน่อยนะฮะ ดำใช่นะฮะขอโทษทีนะคุณแม่พอดีผมไม่ชอบของเส้นราหู
ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
สัญญา
ค่ะ
เดี๋ยวไปกับฉันนะฉันมีแผนดีๆแล้ว
ค่ะได้เลยค่ะไอ้เรื่องที่ทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกอะสัญญาชอบ
ดี ครอบครัวเราฉันเป็นงานของเราไป
ใช่
ดำตรงไหนของดีๆไม่รู้จักเฮ้ย รอแม่ด้วย เดี๋ยวก่อน
เป็นว่า พิงตรงนี้แล้วข้างหลังเนี่ยก็เป็นทะเลดีไหมคะ อากาศดี มีอากาศอย่างเงี้ยถือว่าดีนะคะ หรือว่าจะเอาหย่อนไปอย่างนี้หน่อยนึง
เออ โรส โรสจ้าเอาเอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้
คะ แจ๊คทำไมทำอย่างนั้นล่ะคะ
อ่ะก็ก็ ก็คือคือในในในหนังจำได้ว่า
ยังยังไม่ใส่อีก
ก็ในหนังจำได้ว่าโรสต้องแก้ด้วยกัน
เอาเอาท่าไหนดีคะตกลงอ่ะ
เออ อ๋อเดี๋ยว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 
เสื้อเสื้อทำไมไม่ใส่ล่ะคะ
อ่ะเอานะเอานะเอานะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดท่าให้ใหม่นะจ๊ะเออเออเอางี้ไหมเออ กางแขนซ้ายขึ้นเหมือนเดิม
อ๋อจะตากผ้าอีกแล้วสิคะ
ยังยังไม่แห้ง
โรส แกฆ่าพ่อฉัน
คนละเรื่อง
เรือหัวเรือไว้
รถ คุณทำอะไร ฮะ
ดูสิเห็นกับตาเลย
คุณทำอะไร
อะไรกันคะ ยังไม่ทำอะไรเลย คุณไมเคิลแม่
แม่เคยบอกแล้วใช่ไหมให้ลูกเราไว้ตัวไม่ให้ไปคบกับไอ้คนหน้าแป้นๆอย่างนี้แม่บอกกี่ครั้งกี่หนว่า สูงสักอย่างเราอย่าไปคบไอ้คนหน้าเหมือนสมเสร็จ
Excuse me
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาใกล้สู้นะ
โทษฮะเมื่อกี้ว่าผมใช่ไหมครับ
แกเป็นใครฮะแกชื่ออะไรมายุ่งคู่บ้านฉันทำไม ฮะ
เออคือผมผมชื่อแจ็คดอสันครับ
แจ็คดอสัน
ครับ
ดอสันก็เท่านั้นน่ะ
ไมเคิลได้ยังไงกันลูก
ก็มันไม่มีอะไรนามสกุลมัน
มันเป็นชู้กับโรส
ฮะ นี่ ฉันจะบอกให้นะนี่โรสคู่มั่นของฉัน
อย่า อย่านะอย่าทำอย่างนี้แล้วทำไมชอบมาดึงฉันอย่างนี้นะ
แม่แม่ดูดิลูกสาวคุณแม่นี่สิบเอ็ดมากเลยนะ
ทำไมชอบดึงอย่างนี้
ลูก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 ขาลูกขามานี่ค่ะอย่าไปอยู่ใกล้
ฉันขอออกคำสั่งแกนะครับอย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งกับนางนี่อีกเด็ดขาดนะ
ไมเคิล
อย่ามายุ่งกับกับ
กับกันกับกันมัน
เรา
มัน
ผมขอสั่งคุณเอ้ยฉันขอสั่งแกอย่ามายุ่งกับคุณโรสของฉันอีกเพราะนี่คือคู่หมั้นของฉันโรสคุณรู้ไว้ด้วยนะว่าไอ้เนี่ยนะมันเป็นขโมยอย่ามายุ่งกับคุณโรสของฉันอีกเพราะนี่คือคู่หมั้นของฉันโรสคุณรู้ไว้ด้วยนะว่าไอ้เนี่ยนะมันเป็นขโมย
อะไร คุณรู้คุณรู้ได้ไง
ทำไมจะไม่รู้สัญญาบอกอ่ะ
สัญญาเห็นสัญญารู้ หญิงรู้จักชายรู้จัก
จริงเหรอ
สัญญาเอ้ย
เอ้ย
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
นานาชาติรู้จัก
รู้จัก
ใครเป็นขโมย
รู้ไหม
รู้
ขายเลยลูก
เอาละครับคุณผู้ชมทั้งหลายขณะนี้นะครับเรามีกุมารทองมาอยู่บนเวทีแห่งนี้นะครับ รู้ดีใครมีคาถาคมยา
ลมยาลมยาลมมาแล้วจ้า
เล่นเข้าไปเล่นเข้าไป
ได้
รายการเขาสามสิบนาทีเนี่ย
ไหนนาฬิกา
นี่
เออมี
แล้วเล่นยาวกันไม่ได้รู้เวลาเวลาเดี๋ยว เอาไฟจุดเผาเลย
พี่พี่เล่นแล้วเล่นแล้ว
เข้าเข้าเรื่องแล้วครับ
เข้าแล้วครับเข้าครับเข้า
โอ้โห
เอาเลยพี่ นี่นี่
มันน่ะเป็นขโมย เนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อ
ใช่ จะชื่ออะไรอ่ะ
สัญญา
สัญญา
จนทีนี้
สัญญารู้ได้ยังไง
สัญญาเห็นอ่ะ
เห็นตอนไหนอะไรยังไง ขโมยอะไร
สัญญาเห็นไอเนี่ย มันขโมย อะไรนะ ไอเนี่ยมันขโมยสร้อยมหาสมุทรของคุณไมเคิลไป
ฮะ เห็นไหม
ตายแล้ว
เห็นกับตา
ใช่เห็นกับตาเลย
อืม
ไอ้ขี้ขโมย
ขโมย
ไม่ไม่ไม่จริงฉัน ไม่ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงยังไง
ถ้าถ้าไม่จริงแกจริงคนไหมล่ะ
แกมาค้นเลยแกมาค้น
พิสูจน์สิ
คน สร้อยมหาสมุทรอยู่ไหน
ทุย นี่ไง
ฮะ
สมุด
เป็นไง
ไหนไม่เห็นมีสร้อยอะไรเลย
อันนี้สร้อย
นี่
เดี๋ยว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 เมื่อกี้แกบอกสร้อยมหาสมุทรไง
อ่ะนี่ไงสร้อยมหาสมุทรนี่ หรือหรือจะเอาสมุดเดินไปหาสร้อย
จริง
ขโมย
อ่ะนี่ไงสร้อยมหาสมุทรเห็นไหมคะเห็นไหมคะคุณ
นึกไม่ถึงเลย
ฉันฉัน
แก
ฉันไม่ได้ทำ
ดูผิวพรรณหน้าตาก็รู้แล้วว่าเป็นไอ้ขี้ขโมยไอ้คนชั้นต่ำอีกาดำเลือดอย่างนี้เหรอบังอาจจะมาสอยดอกฟ้าลูกสาวของฉันโรสถ้าว่าลูกของแม่ ไปเอาไอ้เลือดดำๆอันนี้มาแปดเปื้อนกับเลือดสีน้ำเงินอย่างเราเท่ากับลูกทำลายจิตใจแม่ แม่จะฆ่าตัวตายให้เลือดสีน้ำเงินนั้นมันทาไปทั่วป่า
ครับคุณผู้ชมครับและดาวร้ายฝ่ายหญิงไร้สาระยอดเยี่ยมประจำปีนี้ปวันรัตน์นาคสุริยาครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วมาอีกแล้ว
อะไรอะ
เล่นเล่นเล่นแล้วพี่เล่นเล่น
เล่นต่อต่อต่อ
ต่อเลยพี่ต่อเลย
อันนี้อันนี้สร้อยมหาสมุทร
ต่อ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 แล้วค่ะพี่
เอ๊ะทำไม ทำไมมันถึงได้ทำอย่างนี้
ไม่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 เนี่ยนะ เรียกมันเลยเหรอครับพระเอก พระเอก
เรียกมาทำโง่เอง
ขี้ขโมย
เออ
ไม่บริสุทธิ์หรอกอย่างเงี้ย
ผมบริสุทธิ์ครับ
ฉันไม่เชื่อแกหรือจะบริสุทธิ์ฉันไม่เชื่อว่าแกบริสุทธิ์หลบไปอย่าไปยุ่งกับมันแต่เพื่อนฉันไม่เชื่อ
เดี๋ยวเรียก
โรสผมบริสุทธิ์นะโรส
เรียก
โรส
ไม่จริง
ไม่ต้องเรียก ถ้าต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ มันต้องผ่านวิธีพัง
ผ่างผ่างโชว์ไม่รู้จะดีจะยีต้องลองเอ้าผ่างผ่างกันให้สะใจ ผ่างผ่างโชว์ ผ่าง ผ่างโชว์
เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เชิญทางนี้เลยนะครับเชิญทางนี้เลย
ทางอะไรอีกครับ
ร้องเพลงไทยแต่เป็นคำสวน เห็นบัวขาวพร้าวอยู่ในบึงใหญ่
เท้าบัวเข็นผู้ยาวในบายยึง
เอาเร็วๆเอาเร็วๆ
ดอกไม้บุปผชาสะอาดตา
ได้บอก
บาปฉุด
บาทพระฉุด
สะอาดตา
สะอาดตา
อะไร
น้ำใสไร้กระเซ็นเห็นตัวปลา
น้ำใสในสาม เล่นกระใส ให้ตัวเป็น
วนว่ายป่าไม้นูเอ็นดา
ว่ายวนไปมาน่าเอ็นดู
เก่งมาก เก่งมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวอันสุดท้ายใครผวนครับ
ผมเห็นผมคิดว่าลำบากผมก็เลยผวนให้แทน
ได้ได้แล้วใช่ไหม
ได้
แกงแกงแกง
เห็นไหมคะบอกแล้วว่าแจ็คก็ทำได้แสดงว่าแจ็คเขาบริสุทธิ์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้องเพลงแค่นี้บริสุทธิ์เลยเหรอ
เดี๋ยว ฉันจะบอกให้แต่ถึงยังไงเนี่ยฉันก็ไม่ยอมเสียคู่หมั้นของฉันให้แกหรอกทำไมอย่างนั้นน่ะฉันขอสาปแช่งให้เรือจม
เอาบ้า
อย่างนั้นล่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
อะไรกันอะไรอะไรขึ้นอะไรขึ้น
อะไรอ่ะ
ย่าเห็นอะไรไหม
ตายแล้วช่วยด้วย
อะไร
ตายแล้ว
อะไร
เรือไททานิคชนน้ำแข็งใส
ภูเขาน้ำแข็ง
ภูเขาน้ำแข็ง
ระวังจ้ะระวังระวัง
ช่วยด้วยฉันจะไม่อยากตาย
โอ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ยเรือเรือเอียงซ้าย
เอียงซ้าย
เอียงซ้ายระวังเรือเอียงขวาแล้ว ระวังเอียงซ้ายแล้ว เอียงขวาแล้ว เอียงซ้ายแล้ว ขวาแล้ว ซ้ายแล้ว ขวา ซ้ายแล้ว
เออซ้ายแล้วซ้ายแล้ว
ขวาอีกแล้ว
ซ้ายแล้ว
ซ้าย
ซ้ายแล้ว
ขวา
ซ้ายแล้ว
ซ้ายแล้ว
พอแล้ว เหนื่อย เอียงไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ
จะเอียงอะไรนักหนา
ก็มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ข้างหน้าดีสิตรงนี้จุดศูนย์ถ่วงเขาดี
ไปไม่ไหวแล้ว
ไปไม่ไหวแล้ว
เอียงเลย เร็วได้เท่านี้
หูเหงื่อออกเป็นสีดำ
ใครเอียงก็เอียงไป เหนื่อย
เราจะทำยังไงดีล่ะคะเรือจะจมอยู่แล้วเนี่ย
เรือจะจม อย่างนี้เราเราต้อง อย่างนี้เราต้องพัง
ผ่างผ่างโชว์มาผ่างผ่างโชว์ไม่รู้จะดีจะยีต้องลองเอ้าผ่างผ่างกันให้สะใจ ผ่างผ่างโชว์ ผ่างผ่างโชว์
ใครใครเจอ
เรือเนี่ย
ใครเจอ
เรือน่ะมันจะจมเพราะว่า
ครับ
เธอสองคนน่ะมันมันมีชู้กันบนเรือนี้
อุ้ย
อ่า
เพราะฉะนั้นเธอสองคนต้องทำพิธีแก้บน
โอ้ อุ้ย
เออ
อุ้ยอุ้ย
ทำพิธีแก้บน
อะไรเนี่ย
สองคนนี้ชอบชอบฉันไม่โดนฉันชอบ
สองคนนี้ต้องทำพิธีแก้บนโดยต้องเลือกแผ่นป้าย
ทำอะไรล่ะ
แหมอาหารของคุณเลยเนี่ย
เต้นป่าผีฟ้า
เป็นปอบผีฟ้า
มาเต้นป่าผีฟ้าข้างหน้านี่ขอ music
เหนื่อยอ่ะ
จ้า
ไงอะ ยังไงยังไง
เราเต้นรำ
แก
เราเต้นรำ ผ่างผ่างโชว์